หนึ่งในอาชีพที่สามารถทำรายได้เป็นกอบเป็นกำในธุรกิจบันเทิง คงหนีไม่พ้นอาชีพนักแสดง โดยเฉพาะนักแสดงที่โด่งดังระดับซุปเปอร์สตาร์ก็จะมีอำนาจต่อรองสูงมากในการเรียกค่าตัวของพวกเขา บางคนก็เรียกค่าตัวได้สูงถึง สิบ ล้านดอลลาร์ บางคนก็ ห้าสิบ ล้านดอลลาร์ หรือบางคนก็พุ่งไปถึง หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว ซึ่งก็อาจจะทำให้หลายๆคนสงสัยกันใช่ไหมล่ะครับ ว่าทำไมซุปเปอร์สตาร์บางคน ชื่อเสียงก็โด่งดังพอๆกัน แต่กลับได้รับค่าตัวแตกต่างกันนั่นก็เป็นเพราะข้อตกลงและสัญญาว่าจ้าง ตอนที่บริษัทเอเจนซี่และนักแสดงทำกับสตูดิโอสร้างหนังนั้น มีเงื่อนไขที่แตกต่างกันออกไป และคลิปนี้ผมจะขอพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับเงื่อนไขต่างๆ ที่นักแสดงใช้ในการเรียกค่าตัวกับสตูดิโอสร้างหนัง ว่ามีกี่แบบ และพวกเขาไปทำข้อตกลงกันยังไง ทำไมดาราบางคนถึงได้ค่าตัวกันระดับมหาศาล ชนิดที่ว่าเล่นหนังเพียงเรื่องเดียว ก็มีเงินใช้สบายไปทั้งชีวิตเลยแหละครับ เริ่มกันที่แบบแรกครับการว่าจ้างด้วยเงื่อนไขแบบ Cash Upfront นี่คือสัญญาการว่าจ้างแบบมาตรฐานสุดครับ เงื่อนไขก็ง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อน บริษัทเอเจนซี่จะเรียกค่าตัวตามเรทราคาของนักแสดงคนนั้น และถ้าสตูดิโอตกลง ก็สามารถจับนักแสดงมาเซ็นสัญญา และจ่ายค่าตัวก่อนหนังจะเริ่มเปิดกล้องถ่ายทำได้เลย โดยเรทค่าตัวก็จะขึ้นอยู่กับความโด่งดังของนักแสดงคนนั้นครับ อย่างเช่นถ้าเป็นนักแสดงที่ยังไม่ค่อยมีชื่อเสียง หากรับบทนำในหนังทุนต่ำก็อาจจะได้ค่าตัวหลักพันหรือหลักหมื่นดอลลาร์เท่านั้นแต่ถ้าเป็นบทนำในหนังฟอร์มยักษ์ทุนสูง ค่าตัวก็จะอยู่ที่หลักแสน อย่างเช่นกาล กาดอตสมัยที่เธอเล่นหนังเรื่อง Wonder Woman ภาคแรก เธอก็ได้ค่าตัวอยู่ที่ประมาณ สามแสน ดอลลาร์ แต่ต่อมาเมื่อเธอโด่งดังระดับโลก ก็สามารถเรียกค่าตัวได้สูงถึง สิบ ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว ใน Wonder Woman ภาค สอง ส่วนนักแสดงดาวรุ่งที่เริ่มมีชื่อเสียง และหนังทำเงินในเครดิตมาบ้างแล้ว อย่างเช่นไมเคิล บี จอร์แดน เซอร์ชา โรแนน หรือมาโก้ ร็อบบี้ ก็จะมีเรทค่าตัวอยู่ที่ราวๆ ห้าถึงสิบ ล้านดอลลาร์ แต่ถ้ามีหนังทำเงินต่อเนื่องกันมาแล้ว ห้าถึงสิบ ปี อย่างเช่นคริส แพลต คริส แฮมเวิร์ธ เอมิลี่ บลันต์ หรือเอมมา สโตน ก็จะได้รับค่าตัวอยู่ที่ราวๆ สิบถึงสิบห้า ล้านดอลลาร์ ส่วนนักแสดงระดับซุปเปอร์สตาร์ที่มีหนังทำเงิน และสะสมชื่อเสียงมานานกว่า สิบ ปี อย่างเช่นโดเวน จอห์นสัน ลีโอนาร์โด ดิคาปิโอ วิล สมิธ สการ์เลต โจแฮนสัน และแองเจลิน่า โจลี นักแสดงเหล่านี้การันตีค่าตัวในหนังตลาดฟอร์มยักษ์ไว้ก่อนได้เลย ที่อย่างต่ำ สิบห้า ล้านดอลลาร์ ส่วนจะทะลุไปสูงขนาดไหน ก็ขึ้นอยู่กับอำนาจต่อรองในขณะนั้นครับ ซึ่งบางคนก็สามารถเรียกค่าตัวได้มากกว่า ห้าสิบ ล้านดอลลาร์ต่อเรื่องเลยทีเดียว อย่างเช่นนักแสดงตลกอย่างอดัมแซนเลอร์ ซึ่งเมื่อปี สองพันสิบหก ได้เซ็นสัญญาเล่นหนังกับทาง Netflix จำนวน สี่ เรื่อง ด้วยค่าตัวที่สูงถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ หรือเฉลี่ยเรื่องละ หกสิบสองจุดห้า ล้านดอลลาร์ ซึ่งถือว่าเป็นเรทที่สูงมากๆ สำหรับการจ่ายแบบ Cash Upfront ส่วนนักแสดงที่อาจจะไม่ได้โด่งดังเท่าในอดีตแล้ว แต่ถ้าเขากลับไปรับบทนำในหนังแฟรนไชส์ดังของตัวเอง พวกเขาก็อาจจะเรียกค่าตัวได้ในระดับ ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ได้เช่นกัน อย่างเช่นแฮร์ริสันฟอร์ด ตอนที่เขากลับมารับบทนำใน Star Wars The Force Awakens เขาก็สามารถเรียกค่าตัวได้สูงถึง ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว แต่ก็ไม่ใช่ว่านักแสดงระดับซูเปอร์ A-list เหล่านี้จะเรียกค่าตัวด้วยเรทนี้ได้ทุกกรณีนะครับ เพราะหากพวกเขาเลือกรับบทนำในหนังขายคุณภาพ ที่กลุ่มผู้ชมอาจจะแคบลงมา พวกเขาก็ต้องยอมลดค่าตัวลงมาด้วยเช่นกัน อย่างเช่นทอมครูซที่ปกติแล้วค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ราวๆ ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ แต่ก็ยอมลดค่าตัวลงมาเหลือเพียง หนึ่งแสน ดอลลาร์ เพื่อรับบทสมทบในภาพยนตร์เรื่องแมกโนเลียของผู้กำกับพอลโทมัสแอนเดอร์สัน เช่นเดียวกับลีโอนาร์โด ดิคาปิโอและแบรดพิตต์ที่ยอมลดค่าตัวลงมาเหลือเพียง สิบ ล้านดอลลาร์ เพื่อรับบทนำในหนังรางวัลออสการ์ของเควนติน ทารันติโนอย่าง Once Upon a Time in Hollywood ในขณะที่เจนนิเฟอร์โลเปสก็ถึงกับยอมไม่รับค่าตัวแม้แต่ดอลลาร์เดียว เพื่อผลักดันโปรเจกต์หนังเรื่อง Hustlers ของเธอให้กลายเป็นจริง ซึ่งสาเหตุที่ซูเปอร์สตาร์เหล่านี้ยอมลดค่าตัวของตัวเองลงมา หรืออาจถึงขั้นไม่รับค่าตัว อย่างเช่นกรณีของเจนนิเฟอร์โลเปสนั้น ก็เพราะพวกเขาและเธอไม่อยากพลาดโอกาสสำคัญในการรับบทบาท ที่จะได้ปลดปล่อยศักยภาพทางการแสดงของตัวเองออกมา ในระดับที่อาจจะทำให้พวกเขาได้เข้าชิงรางวัลออสการ์ หรืออย่างในกรณีของแบรดพิตต์จาก Once Upon a Time in Hollywood ก็ไปได้ไกลถึงขั้นเป็นผู้ชนะรางวัลออสการ์เลยทีเดียว
The film industry would be a much drier place without you. And I, and I love
แต่ก็มีบางกรณีเหมือนกันนะครับ ที่แม้นักแสดงจะยอมลดค่าตัวลงมาแล้ว แต่ก็ยังสูงเกินกว่าที่สตูดิโอจะจ่ายไหว พวกเขาจึงต้องยอมไม่รับค่าตัวจากงานแสดงชิ้นนั้น และขอเปลี่ยนเป็นส่วนแบ่งจากรายได้หนัง ซึ่งสัญญาว่าจ้างแบบนี้ เรียกกันว่า performance based pay หรือรับค่าตัวตามผลสำเร็จของหนัง ซึ่งนักแสดงคนแรก ๆ ที่เรียกค่าตัวในลักษณะนี้ก็คือทอมแฮงค์ในสมัยที่เขารับบทนำใน Forrest Gump ซึ่งเขาขอไม่รับค่าตัวแบบ cash up front แต่ขอเป็นส่วนแบ่งจากรายได้หนังราวๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แทน และเมื่อ Forrest Gump ทำรายได้รวมทั่วโลกไปถึง หกร้อยแปดสิบสาม ล้านดอลลาร์ ก็ส่งผลให้ทอมแฮงค์ได้รับผลตอบแทนจากหนังเรื่องนี้ไปอย่างน้อยๆ หกสิบ ล้านดอลลาร์ สร้างสถิติเป็นนักแสดงที่ได้รับค่าตัวจากการเล่นหนังเพียงเรื่องเดียวสูงที่สุดในยุคสมัยนั้น นี่จึงเป็นหนึ่งในการทำสัญญาเรียกค่าตัวที่ได้รับการยอมรับว่าชาญฉลาดที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ฮอลลีวูดเลยทีเดียว ทอมแฮงค์ยังทำสัญญาเล่นหนังแบบ performance based pay อีกครั้ง ตอนที่เขาแสดงหนังสงครามโลกครั้งที่ สอง เรื่อง Saving Private Ryan ซึ่งตอนนั้นสตูดิโอมองว่าเป็นโปรเจกต์ที่มีความเสี่ยงพอสมควรว่าอาจจะไม่ทำเงิน ทอมแฮงค์จึงไม่ยอมรับค่าตัว ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ เพื่อช่วยคุมงบสร้างหนังไม่ให้เกิน เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ โดยขอแลกเป็นส่วนแบ่งจากรายได้หนังราวๆ สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งสุดท้ายเมื่อ Saving Private Ryan ทำเงินไปสูงถึง สี่ร้อยแปดสิบสอง ล้านดอลลาร์ ทอมแฮงค์ก็เลยได้รับผลตอบแทนกลับมาสูงถึง สี่สิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งมากกว่าเรทค่าตัวตามปกติที่เขาควรจะได้รับถึง สอง เท่าเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามการทำสัญญาแบบนี้ก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกัน หากว่าหนังไม่ทำเงิน เพราะอาจจะทำให้นักแสดงคนนั้นต้องทำงานโดยไม่ได้รับค่าตัวแม้แต่ดอลลาร์เดียว ซึ่งก็เคยมีข่าวลือเหมือนกันนะครับ ว่าสมัยที่จอห์นทราโวลตาแสดงหนังเรื่อง Battlefield Earth เขายอมไม่รับค่าตัว ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ แต่เปลี่ยนเป็นขอส่วนแบ่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากรายได้หนัง ในทันทีที่หนังทำเงินผ่านหลัก ห้าสิบ ล้านดอลลาร์ แต่เมื่อหนังเรื่องนี้ทำรายได้รวมทั่วโลกไปแค่ ยี่สิบเก้า ล้านดอลลาร์เท่านั้น จอห์นทราโวลตาก็เลยไม่ได้เงินจากการเล่นหนังเรื่องนี้แม้แต่ดอลลาร์เดียว แต่ก็มีข่าวบางกระแสเหมือนกันนะครับ ที่ออกมาโต้แย้งข่าวลือนี้ ว่าจริงๆแล้วจอห์นทราโวลตาน่าจะได้รับค่าตัวจากหนังเรื่องนี้ ทั้งในฐานะโปรดิวเซอร์และนักแสดงไปราวๆ สิบ ล้านดอลลาร์ แต่ถึงอย่างนั้นการทำสัญญาแบบ performance based pay ก็ยังเป็นเรื่องที่เสี่ยงเกินไปอยู่ดี นักแสดงส่วนใหญ่จึงมักจะทำสัญญาเล่นหนังแบบ back end deal มากกว่า ในกรณีที่สตูดิโอมีงบสร้างหนังจำกัด ซึ่งสัญญาแบบ back end deal ก็คือนักแสดงจะได้รับค่าตัวขั้นต้นมาก่อนให้อุ่นใจไว้ก่อนหนึ่งก้อน ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นค่าจ้างที่ต่ำกว่าเรทมาตรฐานของพวกเขา แต่นักแสดงจะได้ส่วนแบ่งจากรายได้หนังในภายหลัง หากว่าหนังเรื่องนั้นทำเงินตามข้อตกลง อย่างเช่นกรณีของจิมแคร์รีที่ยอมลดค่าตัวลงมาจาก ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ เหลือเพียง สิบสอง ล้านดอลลาร์ เพื่อรับบทนำในหนังเรื่อง The Truman Show แต่เขาจะได้ส่วนแบ่งอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากรายได้หนัง ในทันทีที่หนังทำรายได้ผ่านหลัก หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งสุดท้ายเมื่อ The Truman Show ทำรายได้รวมทั่วโลกไป สองร้อยหกสิบสี่ ล้านดอลลาร์ จิมแคร์รีก็เลยทำรายได้จากหนังเรื่องนี้ไปสูงถึง สามสิบ ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว น่าเสียดายที่วิธีเดียวกันนี้ใช้ไม่ได้ผลกับหนังเรื่อง Man on the Moon ที่ทำรายได้ล้มเหลวบนตาราง Box Office จิมแคร์รีก็เลยได้รับเพียงค่าตัวขั้นต้นจำนวน สิบสอง ล้านดอลลาร์เท่านั้น จากการทำงานในหนังเรื่องนี้ อย่างไรก็ตาม ส่วนแบ่งรายได้ตามเงื่อนไข Back End Deal ไม่จำเป็นว่าจะต้องมาจากรายได้บนตาราง Box Office เท่านั้นนะครับ อย่างเช่นทอมครูซก็เคยทำสัญญาที่ระบุว่า เขาจะได้รับค่าตัว ยี่สิบ ล้านดอลลาร์จากภาพยนตร์เรื่อง Jerry Maguire พร้อมกับส่วนแบ่งจากยอดขายในตลาด Home Entertainment ทางด้านแจ็คนิโคลสันก็รับค่าตัวจากบทโจ๊กเกอร์ในแบทแมนฉบับปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ราวๆ หก ล้านดอลลาร์ บวกกับส่วนแบ่งของรายได้หนังและยอดขายของเล่น ซึ่งเมื่อทั้งหนังและของเล่นทำยอดขายไปอย่างถล่มทลาย แจ็คนิโคลสันก็เลยทำรายได้จากงานแสดงชิ้นนี้ไปอย่างน้อยๆ ห้าสิบ ล้านดอลลาร์เลยแหละครับ ในปัจจุบันการทำสัญญาแบบ Back End Deal แทบจะกลายเป็นสัญญามาตรฐานไปซะแล้วสำหรับนักแสดงระดับซุปเปอร์สตาร์ที่เข้ามารับบทนำในหนังฟอร์มยักษ์ อย่างเช่นซันดราบูล็อกก็รับค่าตัวไป ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ พร้อมกับส่วนแบ่งอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากรายได้หนังเรื่อง Gravity ซึ่งเมื่อ Gravity ทำรายได้รวมทั่วโลกสูงถึง เจ็ดร้อยยี่สิบสาม ล้านดอลลาร์ ก็ทำให้ซันดราบูล็อกได้เงินจากการแสดงหนังเรื่องนี้ไปสูงถึง เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งก็เป็นสถิติสูงสุดของนักแสดงหญิงที่ได้ค่าตัวจากการแสดงหนังเพียงเรื่องเดียวในยุคปัจจุบัน ส่วนจอห์นนี่เดปก็ทำรายได้ตามเงื่อนไข Back End Deal จากการเล่นหนังเรื่อง Alice in Wonderland ไป หกสิบแปด ล้านดอลลาร์ และ Pirates of the Caribbean on Stranger Tides เขาก็ได้ไป ห้าสิบห้า ล้านดอลลาร์ ทางด้านโรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์ก็ทำรายได้จากหนังเรื่อง Avengers Infinity War และ Avengers Endgame ไปอย่างน้อยๆ เจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์ ในขณะที่คีอานู รีฟก็ทำรายได้จาก The Matrix ทั้ง สาม ภาค ตามเงื่อนไข Back End Deal สูงถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ หรือเฉลี่ยเรื่องละ แปดสิบสามจุดสาม ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว แต่หากนับเฉพาะรายได้จากการแสดงหนังเพียงเรื่องเดียวที่สูงที่สุด คงต้องยกให้กับทอมครูซจากภาพยนตร์เรื่อง Mission Impossible ภาค สอง และ War of the World Will Smith จาก Men in Black ภาค สาม และ Bruce Willis จาก The Sixth Sense ซึ่งทั้ง สาม คนนี้ทำรายได้จากหนังเรื่องที่กล่าวไป ตามเงื่อนไข Back End Deal คนละ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ต่อเรื่อง ซึ่งถือว่าเป็นสถิติสูงสุดตลอดกาลสำหรับนักแสดงที่ได้รับค่าตัวจากการแสดงหนังเพียงเรื่องเดียว มาถึงเงื่อนไขสุดท้ายที่ผมเชื่อว่านักแสดงน่าจะชอบกันมากๆครับ ก็คือเงื่อนไขแบบ Pay or Play หรือจ่ายแน่นอนไม่ว่าจะได้เล่นหนังเรื่องนั้นหรือไม่ ซึ่งเงื่อนไขนี้จริงๆแล้วก็เหมือนกับเงื่อนไข Cash Up Front นั่นแหละครับ แต่ต่างกันตรงที่หากสตูดิโอเกิดพับโปรเจกต์หนังเรื่องนั้นไป นักแสดงก็ยังคงได้รับค่าตัวตามที่ตกลงกันไว้ อย่างเช่นตอนที่อาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์กลับมารับบทคนเหล็กอีกครั้งใน Terminator ทรี Rise of the Machine เขาก็ได้รับค่าตัว ยี่สิบเก้า ล้านดอลลาร์ด้วยเงื่อนไขแบบ Pay or Play โชคดีที่หนังเรื่องนี้ไม่มีการพับโปรเจกต์แต่อย่างใด ไม่งั้นก็คงต้องจ่ายค่าตัวให้อาโนไปฟรีๆ เหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นกับอัลปาชิโนที่ได้รับค่าตัว สิบ ล้านดอลลาร์ไปฟรีๆ หลังหนังชีวประวัติเรื่องนอริเอกาของผู้กำกับโอลิเวอร์สโตนที่วางอัลปาชิโนเอาไว้ในบทนำถูกพับโปรเจกต์ไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ แต่อัลปาชิโนก็ชดเชยให้ด้วยการไปเล่นหนังเรื่อง Any Given Sunday ของโอลิเวอร์สโตนโดยที่อัลปาชิโนไม่ยอมรับค่าตัวจากการเล่นหนังเรื่องนี้ คนนี้ก็เช่นกันครับนิโคลัสเคจเขาได้รับค่าตัว ยี่สิบ ล้านดอลลาร์จาก Warner Brothers เพื่อรับบทเป็นซูเปอร์แมนในภาพยนตร์เรื่อง Superman Lives ของผู้กำกับทิมเบอร์ตัน แต่เมื่อโปรเจกต์นี้ถูกพับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เพราะงบสร้างหนังดูจะสูงเกินกำหนด ประกอบกับช่วงนั้น Warner Brothers กำลังมีปัญหาทางการเงิน เพราะหนังฟอร์มยักษ์ของสตูดิโอขาดทุนติดต่อกันหลายเรื่อง แต่ด้วยเงื่อนไขการจ่ายค่าตัวแบบ Pay or Play ก็ทำให้นิโคลัสเคจยังคงได้รับเงินจาก Warner ไปนอนกอด ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ โดยไม่ต้องเข้าฉากถ่ายทำ Superman Lives แม้แต่ฉากเดียวครับ